ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะมาบ้านดงแงวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากับบ่าวเตียงเนาะ มาสาวทองสิมาเก็บใบกะเพราให้สาวใบเฟิร์นเพิ่น สิให้ทางน้องน้ำทรายจับกล้องให้ เห็นอยู่บ่ลูก มืดบ่
เห็นอยู่
มาเก็บอันใบกะเพราให้สาวใบเฟิร์นเพิ่นเนาะ เอาตัวแก่มันพร้อมไปปลูก
ลัก ลักใบกะเพรา
เอาไปปลูกเนาะ สะรวดเฉลียดเนาะ มาบ้านเพิ่น
ป้าโตหลายแท้ว่าเนาะ
สะรวดเฉลียดเนาะ มานี่บ่ได้แม่นหยัง หาแต่ของกินเนาะ บ่ได้สนนำเฮือนนำชานนู่น หาแต่แนวกิน
โอ้ย สนนำลูกนำหลานมันติ
บ่ได้สนนำลูกนำหลาน หาแต่แนวมันแบบว่ากินได้นะ
แนวเป็นตากินหั้นนะ
แม่น เอาเมือผัด เอาเมือผัดเนาะ กะเพรา เดี๋ยวได้นั่งเด้อ เอาให้สาวใบเฟิร์นเนาะ เฮือนสาวทองมีอยู่ผักกะเพรานี่ สาวใบเฟิร์นเพิ่นสิเอาเมือผัดกะเพราให้ผัวเพิ่นกิน สิเอา
คนในเครือเพิ่นได้ว่าคนในเครือเพิ่นก็เป็นหลายนะพี่น้องเนาะ
เอาก็มาเก็บให้เพิ่น เพราะว่าถ้าเพิ่นมาได้ลูกสาวเพิ่นมานำ เพิ่นก็
เหยียบได้กระปุกกระบาดไปเลยติ
แม่น มาเป็นดินนี่ สิเอาดอกหาวมันมาไว้โหยก่อน
นี่
เอามาปลูก โอ้
แนะนำ นี่
เพิ่นสิเมือปะเฮาเด้อ เพิ่นได้หยัง
ถิ่มกล้องได้ข่อย
บ่ เฮ็ดได้ก็เอาของข่อยเมือ เอาของข่อยเมือ
หาทางเมือเองนี่เนาะ เพิ่นเมือปะเพิ่นบ่บอกเฮา
ว่าติเนาะ ให้เฮามาเก็บกะเพราให้แล้วเพิ่นสิอันเมือปะเฮาเนาะ
ไปต่อ ตางามให้ดีเนาะ
อ้าว มีหน่อไม้ให้อีกนะ
มีแต่แนวกินบ้านเมืองเพิ่น โอ้ มันก็ได้
ถ้าเป็นแย่ง
จะซื้อไปเฮ็ดหยังใบตองกล้วยล่ะ
เอาก็เดี๋ยวสิเด็ดเอานี่ก่อน
เอาจะขึ้นมา
บ่ ยังสิห่ออยู่
งามอีดีเนาะ
กล้วยสุก อันนั้นสุกเขียวเลยเนาะ
แม่น กล้วยยาวต้นอันน่ะ ต้นน้อยก็ได้กินกล้วยอยู่ได้ อยู่หน้าเฮานะ ต้นน้อยๆ ก็ส่ำนี้ยังบ่มีหมากซ้ำ
จักเฮือนเพิ่น เจ้าของเพิ่นจักชื่อหยังได้นี่ บ่ได้ฮู้เลย
ลักเอาติ
มานำบ่าวเตียงเลยเฮ้ย
มื้อนั้นเพิ่นสิเมืออีดีเด้อน่ะ
ฮะ เอาละวะ เพิ่นก็ฮ้องเฮาละวะ มานำบ่าวเตียงมื้อนี้
ป้า หมากพริกต้นเดียวก็ได้กินได้
เก็บหมากกะทันไปกับลุงบุญ มากับบ่าวเตียงมื้อนี้ เขาชวนไปไสไปเบิดข่อยนะ คนโสดเนาะ ไปไสก็ได้ แม่นบ่จ๊ะ
แม่
คนโสดอยากจะไปไหนก็ไปได้
กินหยังก็ได้กิน ที่ว่าแม่นเงินมาซื้อ
กินอะไรก็ได้กิน แต่ไม่ใช่เงินเราซื้อ
อยากกินสตรอเบอรี่กับเพิ่นซื้อให้กิน
โลนึงเป็น 300,000 เนาะ
บ่แม่นเงินเฮาอีกละ
ข่อยยังบ่มีเงินมาซื้อกิน ข่อยก็ได้กิน ซื้อให้กินจ้า โดย เอา
มันอยากเอาบ่ได้เนาะเจ้านี่เนาะ
บ่ หมายว่าเป็นใจมีแฮงแท้ เพิ่นว่าเห็นตัวจริงงาม เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหยังให้เพิ่นบัดนี้ บ่มีแนวให้เพิ่น
มีเงินสิติ
แม่น จักเพิ่นซื้อหยังนะ จักกล้วย
แม่นอยู่บ่ ซื้อสาวกล้วย จักกะเบ้าไปจังซี่เนาะ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน บ่เคยเห็นเขา แต่เขาเคยเห็นเนาะ
จักเป็นน้อยมาแต่ใดนั่งเบิ่งอยู่ สาวทองจะเบิ่งนี่
นี่ก็เฮือนเรา
แม่นแล้ววะ
เฮือนแม่แล้วนี่มีผักมีหยัง
แล้วปลูกผักหลายนะมันนี่เนาะ
สิเอาอันนี้แหละเมือโคนไว้
ป้าตู้ต้นกล้วยต้นหน่อไม้ ไปเพิ่นให้จะไป
ให้ให้
เอ้า ขโมยของเพิ่นเลยเนาะ ไปก็ให้เลย
เขาก็เอาให้เห็นอยู่เด้นี่ เพิ่นกินบ่ได้ดอก ดอกหาว
<laughs> เด็กน้อยตก เด็กน้อยเอาพระธาตุก้อนหินมึงเนี่ย
ใช่
น่ะ อันน่ะ อันนั้นเด้ น่ะ บ่แม่น แม่นอันน้อยๆ นั่นเด้
นี่ ได้แนวมันพอ ไป เอา
เมือบัดนี้เฮา
เอาเด้อ
เอาไปเจ้ากล้วยจะชิมดูบ่ เดี๋ยวได้กระปูด้วยจ้ะ ว่าจะน้องบิว
ไป
จะซื้อเกิบยังยมนั่นเจ้าบ่พลาดบ่เหยียบก้อนหินนี่ จะซื้อเกิบยังยมสั้นเจ้าบ่พลาดบ่ ทำนี่ <laughs> บ่จะโยงที่หนึ่งหั้นนะ ค่อยสิพลาดแท้วะ เจ้าน้อง ຜູ້
ເກີບແລ້ວກໍສູ້ຊີວິດຄືແທ້ນີ້ ນີ້ນະ ບໍ່ມີຫຍັງວ່າໄດ້ນີ້ນະ.
ຈະໄປຈັ່ງໃດນ້ອງບິວ? ຈະຈ້າເດີ ຈະຈ້າເດີ ຈະຈ້າເດີ.
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີ.
ມາພີ້ ມາພີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ເຈາະມືນ້ອງ.
ມືຫຍັງ? ມີຫຍັງໃນບິວ? ມີຫຍັງເຈາະມືນ້ອງ?
ຕະປູ.
ຕະປູໃສ?
ນີ້ນະ.
ອໍ ຢູ່ໃສນີ້ນະ?
ເຈົ້າໄປຈັບມັນບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອ່ະ ແມ່ຫໍ່ນີ້ກ່ອນ ແມ່ຫໍ່ນີ້ກ່ອນ.
ເສຍຂ້າງໜຶ່ງ ແມ່ຫໍ່ນີ້ກ່ອນ. ເສຍຂ້າງໜຶ່ງ.
ຫໍ່ມັນດີໆເດີເຮີ້ຍ ສັບ ເມືອຮອດເຮືອນແລ້ວບໍ່ເຫັນ.
ຍັງລູກ.
ຮ້ອນບໍ່? ເຈັບບໍ່? ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ມາແມ່ເປົ່າໃຫ້ນະ.
ເລືອດອອກເນາະ.
ສະໝອຍແທ້ລູກຂ້ອຍ. ຕະປູບໍ່ລູກ? ຕະປູສຽບບໍ່? ເອີ ດຽວແມ່ຊິໄປຖອນມັນອອກເດີ. ມັນເຮັດມືລູກຂ້ອຍ ແມ່ນບໍ່ລູກ?
ລອງໂຕລອງຕາເຖາະ. ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວ ເພິ່ນມືເຮືອນມັນກະເຫ່ຍແຫຼະ.
ຕ້ອງໃສ່ຖົງຢາງ ຫາຖົງຢາງກ່ອນ.
ຕົ້ນບ້ານແຜ່ນນີ້ບໍ່?
ຫໍ່ຫຍັງລູກ? ຫໍ່ມືນະ. ຂຶ້ນລົດກ່ອນ ຂຶ້ນລົດກ່ອນຈັ່ງຫໍ່.
ອັນນີ້ສູ້ຫໍ່.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຫໍ່ ມາຫໍ່ກ່ອນ.
ອັນນີ້ບໍ່? ນ້ຳຈັບຢູ່ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນນະ?
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຫໍ່ພີ້.
ອໍ ພີ້ ພີ້.
ດຽວເດີ ແມ່ເອົາຖົງຢາງກ່ອນ. ເອົາໄດ້ໄປ
ເອົາເລີຍ.
ມາ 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 ແມ່ຫໍ່ໃຫ້ມາ. ໂດຍ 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 ແປັບໜຶ່ງລູກ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າເພິ່ນໄປເຮັດອີເລີ.
ຈັບໄມ້ເດ້ ຈັບເດ້.
ແມ່ນຈັບໄມ້ໄດ໋.
ເພິ່ນຈັບ ມຶງເທື່ອເພິ່ນຈັບຫົວເດ້ຊະ ນ້ຳຈັບເດ້ຊະ ເຈົ້າກໍໄດ້ ຈະເທື່ອກໍເນາະ ຈະໄປເຮັດໃຫ້ລູກກໍໄດ້.
ພຽງໃສ່ພະລັງ
ມາໃສ່ນ້ຳມົນ ໃສ່ນ້ຳມົນ.
ຊຶບ ຊິບໍ່ລູກ ເຮັດຊິບໍ່ ເຮັດຊິບໍ່ລູກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໃສ່ພະລັງກໍເດີ. ພຽງ ເດັກນ້ອຍມັນຂີ້ດື້ ມັນກໍເຈັບ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ຊິມັດໄວ້ໃຫ້.
ເອີ ຊິແມ ມັນຂີ້ດື້ກໍ ມັນກໍເຈັບຊິໄດ້.
ເກັ່ງບໍ່ ແມ່ອ້ວນເຮັດເກັ່ງບໍ່? ແມ່ອ້ວນເກັ່ງບໍ່? ອ່ະ ແພງແມ່ອ້ວນກ່ອນ ຖ້າແມ່ອ້ວນເຮັດເກັ່ງ. ນີ້ ເອີ ຈັບໄປ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ຊິດຶງສົ່ງຂຶ້ນໃຫ້ນີ້. ເຈົ້າຢ່າໄປຈັບມັນເດີ ຢ່າໄປໃກ້ມັນເດີ ມັນເດີລູກເດີ ເຈົ້າໄປໃກ້ມັນເລີຍ ມັນ
ເອີຍ ນາຍສອງເຂົາ ບໍ່ມີເດ້ເດ້ນີ້.
ເອີ
ມັນບໍ່ມີເດ້ນີ້ນະ ບໍ່ມີເດ້.
ບໍ່ເຫັນເດ້ຕິລູກ. ອັນ
ແມ່ເຖົ້າເຮັດໃຫ້ວະ
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຮະ
ບໍ່ມີ
ມີ. ເອີ ຈັບໄວ້ຊັ້ນເລີຍລູກ ມັນຈັ່ງບໍ່ມີເດີ. ເບິ່ງ ແມ່ຊິໄປບອກເຈົ້າຂອງລາວຖອນອອກເດີ. ເອົາ ໂຕບໍ່ຈັບ ເບິ່ງ ແມ່ຊິ ເບິ່ງ ແບມືອອກ.
ມາເນາະ
ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາ
ກຳມັນໂດດ ກຳມັນໂດດ ບັດນີ້ປະ.
ນີ້ມາກັບນ້ຳຊາຍ. ສະບາຍດີນ້ຳຊາຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມາພີ້ ມາຖ້າພໍ່ຕຽງເນາະ. ໄປເດັດຜັກກະເພົາມາ ໂອ້ຍ ນ້ອງ ໄປເດັດມາກັບນ້ອງນ້ຳຊາຍ. ຍັງອັນເພິ່ນເປີດຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ເອີ ດຽວເອົາອັນນີ້ເຂົ້າໄປໄວ້ນະຮະ. ເອົາ ລັອກລົດເລີຍ. ມີຫຍັງນີ້ນະ? ໂອ້ ຜັກອັນ ຜັກສາວກ້ວຍເອົາໃຫ້. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນສາວກ້ວຍບໍ່? ເອີ ຜັກອັນນັ້ນ ຜັກກາດ ຜັກຫອມ ສາວກ້ວຍເພິ່ນເອົາໃຫ້ບໍ່? ມາພີ້ເລີຍລູກ ບິວ
ມາແສບນະ ຄືມາ
ໄປ ມາແຕ່ເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ເຮືອນ.
ເອີ ໄດ້ມາແຕ່ພຸ້ນ.
ມາພີ້ລູກ.
ເຫັນລູກໄດ້ຢູ່ຄົນດຽວ.
ມາໄວ້. ລາວກໍເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນໃຜຊະຕົວນະ? ເຮືອນເອື້ອຍລາວ. ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນເອື້ອຍນາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະເນາະ ປ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຮອດເຮືອນເອື້ອຍນາງເລີຍ. ມີຕູ້ຢາກໄດ້ເດ້. ແມ່ນ. ໄປເຮືອນໃດກໍຢາກໄດ້.
ກະເພົາ ດອກໄມ້.
ມຶງແນ່ດອກກະເພົາລະ ກະເພົານະ ມັນໄປເຮືອນໃດກໍມີແຕ່ຢາກໄດ້ຕິ.
ສະບາຍດີ.
ອໍ ຕິດໆກັນແລ້ວເນາະ. ສອງຫຼັງນີ້ບໍ່ໄດ້ມີຄົນຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ສອງຫຼັງບໍ່ໄດ້ມີຄົນຢູ່.
ເອົ້າ ຢູ່ກັບບ່າວລຳເພີນ.
ອໍ
ນັ່ງກະມຸກຢູ່ເຫັນບໍ່?
<laughs>
ນີ້ເອື້ອຍແຕວ.
ເອີ
ເອົາບ່ອນນີ້ນະ.
ໂອ້ຍດອກ ເວົ້າໃຫ້ເອື້ອຍນາງຢ້ານ.
ເອົານີ້
ຢ່າວ່າກັນ.
เราเสียว เราเสียวอยู่บ่จักติ
บ่ได้มาบ่
บ่ได้เคยมาเทื่อใดนี่กะ ป้ากะเพราเราพี่น้อง
มันแก่แล้วเว้ย
เนาะ ดอกกะเพราแล้วก็ อ๋อ นั่นเป็นเฮือนบ่าวลำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮือนยายแต๋วเนาะ โอ้ย ต้องข่อย อยู่ซื่อลูก
ย่าแล้วไปเรื่อยๆ ทีงาน
อยู่ซื่อลูก มันนี่ใบกะเพราเนาะเรา
เมื่อยไป
เฮือนใดก็มีเนาะใบกะเพรานี่ หลายซ้ำเนาะ โอ้ อยู่ติดกันดี มีเฮือนบ่าวลำเพิ่น หยัง ดอกกะเพราเหรอ มะฮุ่งเหรอ มะฮุ่งบ่ลูก ยัง มะฮุ่งบ่ มะฮุ่งบ่ลูก ฮะ มะฮุ่งนะ ใส่ ระวังได้ด้วย ยัง เฮ็ดยังนะ เฮ็ดยังนะ ไปใส่นะ ไปใส่
ยามนี้ ยามนี้คักอยู่ ยามหนาวนะ
ป้ากะเพราอยู่นี่ยังหลาย
ใช่ครับ เออ เอา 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 บ่ เมื่อได้ดุมันเฮ็ดให้กินแน่
เอาอันห่าวมันสิไปดุจังได้ <laughs> เบี้ยกะเพราบ่ เบี้ยอันบ่
ไปเอาเสียมมาขุดให้ก่อน
เฮาสิไปโห้ยไว้อันข้างห้องน้ำนะ แม่น แม่น
แม่น แต่เพราะว่าเอื้อยเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยม้างออกเด้
โอ้ หากะม้างนี่บ่
แม่น
วางไข่แล้วเนาะค่ะ เอาน้องก่อนดูลูก
ก่อนเที่ยวมากเลย
ดอกไม้แล้วก็งามซะ ดอกไม้ ดอกกระจับปี นี่
ขุดเอาละ
นี่นะนางตัวนี้ ฮะ ยัง บ่ได้ อ๋อ อยู่พุ่นอ่ะ
ได้เด้
เฮาใส่ถุงยางเอาไปเลย โอ้ย บ่ได้แม่นได้นั่นน่ะ หญ้าได้น่ะ นี่ นี่กะเพรานี่
แม่นคือกัน กะเพราน้อย
แม่น เออ ได้อยู่บัดนี้ ถือเอานะ อันนี้สองเฮือนนี่บ่มีคนอยู่เนาะ
บ่มี อันที่เพิ่นบ่มาอยู่
ห้องน้ำแล้วบ่น่ะ อยู่ห้องครัวแล้ว
ห้องน้ำ
อ๋อ หมากหุ่งแล้วนั่นน่ะ
เออ แม่น แม่น หมากหุ่งเพิ่น
เป็นไต ดกอยู่ได้ เป็นไตนาเนาะ
แม่น บ่มีใครอยู่เลย
<laughs> อันนั้นเฮือนไผซะนั่น มันให้ต้นน้อยๆ นี่ก็เป็นหมาก หมากหุ่งเราเป็นตานาใช่ ใช่ นั่นนะ เกือคน เฮือนไผซะน้องมวยนะ อ๋อ สวนยางเพิ่น โอ้
เบิ่งในคลิปอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น เฮาก็เพิ่งสิมาเห็น
แต่ท้องอูนั่นนะ พี่มาก
เจ้าอย่าหาเว้า
ด้วย
บ่มีดอก ต้นมะฮุ่งแล้วก็สบาย อ๋อ
เด็กสาวก็ได้
เฮ็ดบุญนะ สิเฮ็ดอยู่เฮือนไอ้นางนี่บ่
แก้มแตก สบายดีกันดุ
บ่ได้หลานก็ได้
เฮือนไผนี่ เฮือนไผ เฮือนป้าหยัง เฮือนป้าหยังดุ
เฮือนไผ เฮือนไผ
ป้าหยัง หมดแล้วค่ะ หมดครบปี
อันนั้นสวนบ่ สวนบ่นะ
บ่แม่น เฮือนเขา
เฮือนมัน
ป้าปันเด้
ฮะ
ป้าปัน ไปหามานี่ไปบ้านเขา
แม่น เอาไปบ้าน
หมดได้ลูก เอ้ย แข่งกันไปย่าง
งามงาม
มันยามกลางคืนนี่มันบ่ได้มืดบ่นี่ เป็นตาย้าน บ่ได้ออกมาเลย
โลกคือหนึ่งแล้ว
บ่ เป็นแนวใดนะ
เว้าว่าคันคิดว่า
คันหนาแซ่
นั่นอีกบัดนี้สิสั่งให้เขาม้างว่าคนบ่อยู่
เนาะ
มาเฮ็ดใส่มันสิ้นดับ อัน
โอ้
กินเนี่ยเบิดคืน
บ่
แบบใดเสียงแบบใด
แบบเสียงมาข้างมาห้องเลย
อ๋อ
เสียงมากดใส่นอนบ่ได้เลยเอื้อยหาเบิดคืนเลย
หลังแห้งบ่ โอ้ย ขนลุก
แบบทีแรกหันเสียงก็คอยนึง ปัดแบบเฮาอยากหลับแล้วดังขึ้น ดังขึ้น มื้อ 14
ไห้บ่ หรือว่าเพิ่น
แม่น ไห้ปัดยาไห้แล้วปัดมากลนใส่หูได้บ่ อ๋อ เสียงกลน ดังขึ้น ดังขึ้นจนไห้เด็กน้อยเอื้อยฮะ โอ้ มานอนเสียงคือกลนแท้ว่ะ เฮาบ่ได้กลนนะแม่เอ้ย เฮ็ดคือคนเหลอนี่ก็มี บ่เคยได้ยินจักเทื่อตั้งแต่ตาย
อ๋อ
โดย
เบิ่งแน่
มันเป็นเฮือนฮ้างเนาะ
แม่น
แบบเบิดสองหลังอยู่ใกล้กันเนาะ
นั่นแหละ หากะมันยิน
อันบ่าวลำเพิ่นเราก็เสียอยู่นี่บ่
บ่
อ๋อ
ไปเสียแล้วเสียอยู่บ้านลาว
โอ้ อันนั้นยังใครอยู่
นี่ติแบบ
อันนี้เราที่แบบสดๆ เลยเนาะ
มือแม่นแบบมือเราเสียเฮาก็อยู่นี่แบบว่ามันอันนั้นน่ะนะแบบ
อีกอย่างหนึ่งมันแบบไปกะทันหันเนาะเว้ย
แม่น นั่นแหละ
ເວົ້າແລ້ວກໍຂົນລຸກເດ້.
ຈົນມື້ທີແລກ
ປົກກະຕິ
ເອື້ອຍຍ່າງອອກມາ 8 ໂມງເນາະ ຍ່າງອອກມາເອົານ້ຳມາເຂົ້າ ແລ້ວກໍສຽງຂັນຟືນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຂັນຟືນ ເອື້ອຍກໍບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້ານະ ເຊີຍຢູ່ ເຊີຍຢູ່
ເຮັດຄືບໍ່ໄດ້ຍິນນີ້ຕິ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເຮົາອັນເຮັດເຫັນເພິ່ນ ເພິ່ນຍັງວ່ານັ້ນເດ້ ເພິ່ນຍັງວ່າອັນເຮົາແບບມີຈິດແບບເຫັນເພິ່ນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ເຫັນວ່າ <laughs> ຄ້າຍໆແບບວ່າຄືໃນໜັງຫັ້ນນະ ຖ້າຜູ້ໃດເຫັນກໍຊິແບບໄປຫາແຕ່ຜູ້ນັ້ນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ.
ຕື່ນມາບາດນີ້ ຕື່ນມາມື້ 15 ບາດນີ້ຫະ ມາສຽງຂ້າງໃສ່ ມາເຮັດແບບເຫຼີແບບຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກໍເຕັມໝົດແລ້ວ ຢູ່ຫຼັງບ້ານກໍມີໄດ໋. ມາເວົ້າຢູ່ ເຂົ້າໄປນັ່ງ ເຂົ້າໄປນັ່ງໃນພຸ້ນນີ້ວ່າ.
ຖ້າບໍ່ມີຄົນຢູ່ເນາະ ກໍມ້າງໂລດແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍເລີຍວ່າ ວ່າຄັນບໍ່ມີຄົນຢູ່ແລ້ວ ຄັນວ່າຍັງມາລໍອີກເດືອນນີ້ ຊິສັ່ງໃຫ້ເຂົາມ້າງແລ້ວ ເອື້ອຍກໍຢ້ານຄືກັນ. ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ ເຮັດແບບເຮັດ
ດີແຕ່ວ່າຍັງມີເຮືອນຫຼັງນີ້ຢູ່ໃກ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງພໍໄດ້ອຸ່ນແດ່ຫຼັງນີ້ ອັນນີ້ຢູ່ພຸ້ນ ມັນບໍ່ຢາກອັນນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ເຂົາ
ອັນນີ້ມັນໄກແລ້ວນະ ມັນບັງ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາເທື່ອນະ ເຮົາກໍໄດ້.
ໂພດໂພດແທ້ ວ່າມາຂ້າງ ຂ້າງໃສ່ຢາ ເອີ້ນໃສ່ເດັກນ້ອຍນີ້ ຮ້າຍເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍແບບບໍ່ໄດ້ຂ້າງແມ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເລີວ່າ ເອົ້າ ແລ້ວກໍຢ່າວ່ານີ້ມິດອັນສຽງເລີຫັ້ນ ມິດແລ້ວ
ພໍເພິ່ນໄດ້ຍິນສຽງເຮົາໄດ້ຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຊິຫຼັບອີກເອື້ອຍ ຊິຫຼັບມາກົນໄດ້ບາດນີ້. ຈະເບິ່ງໃນ ແຕ່ 11 ໂມງຈົນ 3 ໂມງເຊົ້າ ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ຫຼັບເລີຍ ຫຼັບບໍ່ໄດ້.
ມັນຊິຫຼັບພ້ອມ.
ແມ່ນ ຈົນ ໂອ້ຍ ວ່າເປັນແບບນີ້ຕາຍເລີຍ ວ່າຄັນເປັນແບບນີ້
ກໍແຕ່ກໍ
ແລ້ວເຂົ້າໄປນັ່ງໃນພຸ້ນນະ ມັນຮົ່ມນະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນນະ ມັນຢູ່ໄດ້ຢູ່. ໄປໃສ ເພິ່ນພາກັນໄປໃສ?
ໄປເລາະຫຼັງບ້ານ ແລ່ນເລີຍ
ໄປຫາດອກໄມ້ຢູ່.
ຢູ່ໃນສວນນີ້ແຫຼະນີ້ ມັນງາມດອກນີ້.
ໝາກຫຸ່ງໃຜນີ້ ໝາກຫຸ່ງເຈົ້າບໍ່? ມັນຂຶ້ນເອງເນາະ.
ເອື້ອຍແມ່ນ ມັນຂຶ້ນເອງ ເພາະວ່າສວນມັນນີ້ເຂົາກໍຫາກໍມາເຮັດ ເຂົາເສົາແລ້ວກໍນັ້ນ.
ມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນກໍເປັນໝາກ.
ແມ່ນ ແບບໄຫນເຮົາກິນເຮົາຫຍັງ.
ກໍມີຕຳຫຼາຍຢູ່ເນາະ ໝາກຫຸ່ງກໍ.
ແມ່ນ ພໍໄດ້ຕຳຫຼາຍ.
ທົ່ວຕົ້ນນັ້ນກະ
ຕົ້ນນັ້ນຂອງຂອງນ້ອງສາວເດ້. ນ້ອງສາວກໍຊື້ແລ້ວດິນຕອນນັ້ນ. ນ້ອງສາວຜູ້ຢູ່ໄທພຸ້ນແຫຼະ.
ອໍ
ເຮັດບຸນນຳເອື້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຊິມາຢູ່ບໍ່?
ມາ ມາຮອດມື້ອື່ນ.
ໂອ້
ມາເພິ່ນວ່າ.
ອັນເດີ່ນນີ້ແຕ່ລາວບໍ່ຂາຍບໍ່?
ຈັກ ອັນນີ້ຫັ້ນເອື້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເພາະວ່າ
ຖ້າລາວຂາຍເນາະ ແບບຖ້າເຈົ້າໄດ້ນີ້ ພໍດີຕໍ່ກັນໂລດເດ້.
ແມ່ນ ຄັນວ່າລາວຂາຍນີ້ກະ ກໍຄິດວ່າຊິໃຫ້ນ້ອງສາວເອົາຕໍ່ເລີຍ ນະ ແມ່ນ
ເນາະ. ແບບຕໍ່ກັນ ແບບທາງອອກກະ ແມ່ນ ມາງ່າຍເລີຍ.
ເພາະວ່າມັນກໍບໍ່ຈັ່ງບໍ່ຍາກຫັ້ນນະ
ມັນກະ
ແບບ ຕໍ່ເລີຍ.
ແມ່ນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ແທ້ຈິງອະ ຖ້າບໍ່ມີຄົນຢູ່ ມັນກໍໜ້າຊິຂາຍເນາະ.
ຈັ່ງວ່ານັ້ນແຫຼະ ແບບວ່າພໍ່ກໍໄປຢູ່ນຳເມຍເນາະ. ອໍ ແຕ່ລູກອັນມາໂອຍຫັ້ນ ບັດທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຢູ່ ມັນກໍ
ອໍ
ກໍພາສາເດັກນ້ອຍ ຄົນບໍ່ມີຄອບຄົວເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ
ຊິວ່າແນວໃດແຫຼະ ກໍນ້ອງກະແຕເຂົາໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ.
ຢູ່ພຸ້ນມັນ ເຮືອນແບບນີ້ແຫຼະເນາະ.
ມັນສະຫວາດສະເຫວີຍ ມັນແບບມັນອັນນັ້ນແລ້ວຢູ່ພຸ້ນ ມັນສະບາຍແລ້ວ ພຸ້ນມັນບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ມັນກໍບໍ່ຢາກມາແລ້ວ.
ແມ່ນ ກໍຄືເອື້ອຍມື້ກ່ອນແຫຼະອອກມາຈົນ
ເຮືອນຢູ່ພຸ້ນມັນຄັກແຫຼະ.
ບໍ່ຕຽງມັນຄືຢູ່ນອກໝູ່ແທ້ ຢູ່ມັນຮົກ ມັນເປັນປ່າເບິດເນາະ. ມັນເປັນຕາຢ້ານໄດ໋ ມີແຕ່ໃບຫຍ້າຂຽວທີ່ເປັນປ່າເບິດ. ແລ້ວກໍມາຖາມປ້າຊິກ້າຢູ່ບໍ່? ຕຽງກໍເລີຍວ່າ ອ້າວ ບໍ່ກ້າຢູ່ແລ້ວ ເອື້ອຍໄປຊື້ໝ່ອງໃໝ່ ຈັກຊິຊື້ຢູ່ໃສບໍ່ຈັກອີກ. ສູ້ຕາຍວ່າບອກລູກ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເອົາກະຕູບມາຕັ້ງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ວ່າເອົານອນ ວ່າຄັນແນ່ຊິຕາຍຢູ່ໃສກໍຕາຍ.
ແມ່ນ.
ຄິດໃນໃຈຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍຮູ້ຢູ່ວ່າເຮົາຜູ້ຍິງສາມຄົນເນາະ ມັນມີ ນີ້ນາງຫາມອັນນີ້ອອກມາໃຫ້ໃນເຊົ້ານະ ຫາມ
ຫາມ
ນີ້ ນີ້ ມັນອັນນ່າ ຈະຫົກ ນີ້ຕົວນີ້ກໍ
ລາຍງາມເນາະ.
ມານີ້
ໂອ້ຍ ຫາມຢ່າງເດ້ນາງເອີຍ
ເອົາໄປມັນຫົ່ມ.
ນາງໄວ້ພິງແຫຼະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນ ຕົກເດ້ລູກເອີຍ. ມາພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ເຂົ້າເຮືອນພຸ້ນ ລຸບໆ ພຸ້ນນະ.
ຜີດອກເດີບິວ.
ລູກສາວເຈົ້າແລ່ນ ແລ່ນເຂົ້າໃນເຮືອນລຸບໆ ພຸ້ນນະ.
ຢູ່ເຮືອນປ້າເລີຍເດີ.
ເອື້ອຍບໍ່ຢູ່ເນາະ ເອື້ອຍ
ເອື້ອຍປ້າລົງໄປພອນ ຜູ້ບໍ່ຢູ່ ເອື້ອຍກໍໄດ້. ນັ້ນກໍເພິ່ນເອົາຂຶ້ນລົດ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາລົງເລີຍໄດ້.
ເອົາລົດຂຶ້ນໄວ້ຍາມມື້ຄືນ.
ຂີ້ຝຸ່ນເນາະ ເນາະ.
ເອົາ ຝົນຊິຕົກເຮີ້ຍ.
ໄຕ່ຄົວບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເພິ່ນຄ່ອຍເອົາຕີນຫຍຸມລົງມາ.
ສະຫຼາດເລີຍ.
ສະຫຼາດນ້ອງວິວ.
ເອີຍ ຫອມແກ້ມແດ່ນະ.
ໃຫ້ຈັບໄດ້ ແຕ່ກີ້ບໍ່ໃຫ້ຈັບໄດ້ ແຕ່ເຮົາເມືອດຳນາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຈັບເນາະ.
ເມືອຍັງໄຫ້ຢູ່ມື້ນັ້ນກໍໄດ້ ໄປຈັບ.
ດຽວນີ້ໃຫ້ຈັບ.
ຢູ່ນຳປ້າເດີ ບໍ່ເມືອເດີ.
ຫຼາຍແທ້ນີ້.
ເອົາໂລດ ຫຼາຍ.
ມັກບໍ່ລູກ ມັກບໍ່? ມັກກະເດັດເອົາ.
ໃຊ່ ພານ້ອງຂຶ້ນໄປລູກ.
ເດັດເອົາໂລດ.
ດອກໄມ້ແບບ
ເອົາເນາະ ເອົາໄມ້ລົງ ເອົາໄມ້ລົງ.
ງາມເດີ.
ດອກໄມ້ນັ້ນຈະໄດ້ຫັ້ນ.
ລູກເອີຍ ເອີ ມວຍໃຫ້ລູກ ໄປມາ ໄປມາ.
ເອີຍ ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ດອກໄມ້ ເອົາແມ່ ເອົາແມ່.
ຢູ່ໃກ້ ຜູ້ ສວນມັນ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ສາວທອງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວທອງຄືເກົ່າເນາະ. ມາ ນັ່ງລົດມານຳເພິ່ນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເລີຍ. ເອົາລູກໃສ່ເກີບໄປ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງນີ້ ຄືອັນເຮັດຮົ້ວທາງກາງ ເຮັດກະເຈາະຢູ່ບໍ່? ເພາະອັນນີ້ຄືກັນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ຢ້ານແມ່ນ ນ້ອຍແທ້.
ເອົາດິນຫອມກັນເລີຍ.
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคน FC เบิดสุขุสุคนเนาะ